Wow, I feel good. I knew that I would not.
สวัสดีค่ะมาพบกับดิฉันนะคะ กับรายการวิจารณ์พาเพลินค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ มาในรายการอีกแล้วนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาเป็นใคร ขอเชิญทุกท่านนะคะ ไปพบกับเขาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
A sugar and spice.
ค่ะ วันนี้นะคะคุณเจนนะคะ ผู้วิจารณ์สาวสวยของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีโฆษณานะคะ ให้คุณเจนรับชมนะคะคุณเจนนะคะ
เหรอคะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเชิญไปชมโฆษณาของเราเลยค่ะ
ทุกวันทั้งวันมีเรื่องต้องทำตั้งหลายอย่าง แต่ก็ยังไม่เคยสะดุดที่ตรงไหน ปล่อยชีวิตให้ลื่นไหลไปกับเสียงเพลงได้ พร้อมกับเพื่อนที่รู้ใจทุกเวลา ปล่อยชีวิตให้ลื่นไหลไปกับเสียงเพลงได้ พร้อมกับเพื่อนที่รู้ใจทุกเวลา ให้เงินเดินทางให้ชีวิตเดินไป บัวหลวงเอ็มแบงกิ้ง
ค่ะโฆษณาของเราก็จบลงไปเมื่อสักครู่นะคะ คุณเจนเนี่ยค่ะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อหลังจากที่ดิฉันดูโฆษณาไปเมื่อกี้นะคะ ดิฉันคิดว่าโฆษณานี้ใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงมาในการโปรโมทโฆษณานะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ากลยุทธ์ Celebrity Marketing นะคะ
ค่ะ และข้อดีของกลยุทธ์เนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อดีของมันนะคะ คือทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นมั่นใจในการใช้แอปบัวหลวง M-Banking นะคะ ว่าแอปนี้สามารถใช้ได้จริง แล้วก็ทำให้มีความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการด้วยนะคะ ข้อเสียของกลยุทธ์นี้นะคะถ้าใช้งบประมาณสูงมากในการจ้างบุคคลที่มีชื่อเสียงมาทำการโปรโมทโฆษณานะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณเจนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมวิจารณ์โฆษณาของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรายการวิจารณ์พาเพลินของเราในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow.